ผู้บริหารเองนะคะ ซึ่งพอเริ่มมาถึงเมื่อเช้านี้นะคะ ก็มีพี่ๆนักข่าวโทรเข้ามาสอบถามกันหลายท่าน ท่าเกวียน จะไม่แก้ต่าง ในข่าวทุกกรณีนะคะ ที่ทางข่าวทีมเอกสาร ทุกอย่างนะคะที่เราได้ให้กับพี่ๆรูปภาพประกอบนะคะ ซึ่งพอทางอบต.ท่าเกวียนได้รับหนังสือ นะคะ จากทางโรงเรียนบ้าน มีการขอปลูกสร้างบ้านนะคะ ให้กับเด็กหญิงปวินนุช นะคะนะคะ ลงตรวจสอบพื้นที่นะคะว่า ตามหนังสือที่ทางท่านผอ.โรงเรียนบ้านเขาจานได้ส่งให้เรามานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ซึ่งพอบอกว่าจริงๆแล้วนะคะงบประมาณในเรื่องของการก่อสร้างบ้านให้กับเด็กหญิงปวินนุชนะคะ ทางโรงเรียนนะคะ พร้อมทั้งคุณครูทั้งหลายนะคะ ตอนนี้ท่านบอกว่าเงินที่ ได้รับบริจาคมากพอที่จะดำเนินการสร้างบ้าน ท่านก็เลยบอกว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ที่ท่านส่งหนังสือมาท่านอยาก ที่สระแก้ว ในเรื่องของคุณครูไม่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเอกสารหมายเลขเจ็ดนะคะ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทางคุณครูสุวิชยาเองนะคะ ทางผู้สื่อข่าวของ เป็นเอกสารหมายเลขเจ็ดค่ะ ว่า ผู้ที่ยื่นคำร้องขอในเรื่องของการขออหนึ่งก็คือในเรื่องของการ แบบปลูกสร้างบ้านกับอบต.ท่าเกวียนนะคะ ท่านยื่นนางสารวันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
เป็นเป็นคนมีสัญชาติไทยอยู่แล้วนะครับตรงนั้นผมไม่ไม่ไปพูดถึงแล้วนะครับ ในส่วนของ บ้านเลขที่นะครับก็ทางท่านนายกบอกว่ามันมีคนหมายต่อหมาย เกี่ยวเนื่องกับพระราชบัญญัติ ทะเบียนราษฎร์นะครับสองห้าสามห้านะครับที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมก็มีกฎกระทรวงนะครับ
ครับมีคณะกรรมการ
อันนั้น
เจ็ดคนเลยแหละ
อันนี้มีไม่มีผมไม่ทราบนะครับ
อ่าอันนี้อันนี้ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไอ้นี่มีไม่มีผมไม่ทราบแต่แต่ผมพูดไปไงใช่ไหมครับก็ให้สื่อไปตรวจสอบทั้งหมด
ใช่ใช่
ว่าเงินบริจาคเขาทำในรูปคณะกรรมการหรือเปล่าถ้าบริจาคถ้าบริจาคเข้าบัญชีผมเงินผม
รอแล้วเลยเขาก็บอกว่ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ว่าจะไอ้ได้นัดวันจันทร์วันจันทร์ไปก็บอกว่ายังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จว่ารอช่วงบ่ายช่วงบ่ายไปก็บอกยังไม่เสร็จอีกจนเพิ่งมาได้เมื่อเมื่อวานตอนบ่าย จังผู้แนกับเพิ่นเจ้าของที่ก็ยังว่าผู้ใดเป็นคนโพสต์ลงไป
ไป อืม ว่าร่วมมือกับครูแนทเอาเงินหาหมื่นมากินกันเนี่ยมาใส่กระเป๋ากัน
ในโพสต์นั้นมันชื่อว่าไอ้อ้อยหวานหวานว่าซั่นว่าน่ะ ที่เฮาเบิ่งในไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ย
ทั้งที่บ่ฮู้เลยบ้านถึงจะมาสั่งจะสั่งสองคนมาสั่งบ่ได้ก็เลยให้สั่งสอง
เออ ที่ที่เบิ่ง
ท่านนักข่าวพูดเอา
อ่า นั่นแหละสองปีที่แล้วและตั้งแต่สองปีที่แล้วครูแนทกับนายสมพงษ์ยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไป
อืม
ก็ไปที่อะไรก็สัญญาก็มีอยู่ที่
ข้อมูลที่เรียกว่า นายกก็มาพูดกับพมจว่าเด็กคนเนี้ยนะจริงๆแล้วเขาไปสืบมาแล้ว ฐานะทางพ่อก็พอมีพอมีพอมีอันจะกินนะญาติทางพ่อเขาว่าส่วนแม่ก็ไม่ได้มาทอดทิ้งก็มาส่งเสียมาอะไรอยู่ตลอดไอ้นี่พมจเป็นพยานได้เลย
นี่ข้อมูลคือ
เพราะพอ
เมามีแต่มาเอามีแต่มารบกวนกับ
อ่า
ลูกกับตาทางนี้ไม่เคยมีมาให้
แล้วก็แล้วก็นายกก็โวยเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องที่มาสร้าง
มาหอดนิดหน่อยกับข้าวสารทางหนึงแหละยังบ่ได้
เรื่องที่มาสร้างแล้วไม่ขออนุญาตนี่แหละนายกก็มาโวยวายเรื่องนี้แหละก็ในที่ประชุมมันนะนะเขาก็เลยออกคำสั่งเป็นบันทึกที่ประชุมเลยวันนั้นนะพมจเป็นคนบันทึกบอกว่าให้ผมคือนายวรภพ
พยานได้ครับ
พาตพงศ์ แต่กูน่าจะจะจดบันทึกไว้ มีบันทึกประชุมของพมจก็มีว่าประชุมวันไหนนะพมจก็บันทึกไว้ บันทึกประชุมเลยว่าให้ผมนายวรภพพาตพงศ์ไป
ดีนะผมว่า
ก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นว่า
<laughs> เสียงไว้ตรง
ทำนองทำนองเหมือนกับว่าตาพงศ์โกหกอ่ะ
เป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะนี่พูดความจริงเลยนะ
ตาพงศ์ไม่ได้ไป คราวนี้ก็เลยบันทึกประชุมเลยว่าให้นายวรภพพาตาพาพงศ์ไปเลย
นี่แหละคือความจริง
หลังจากนั้นประมาณอีกประมาณสองสามวันก็พาตาพงศ์ไป
นี่จะมัดความจริงอ่ะ
ไปอบต
ก็บอกมายื่นเรื่องพวกนี้ก็บอก
ไปเยอะเมื่อนั้นไปอบตไปส่งเรื่องอ่ะ
ก็ มายื่นไว้แล้วอ่ะจะมายื่นอีกทำไมซ้ำ
ลูกสาว
ช่างเขาก็มาดู
อืม
ไอ้ดีก็ยังมาถามเจ้าของเลยเนาะ
สองครั้งนะช่างที่อบต
แล้วพอ ประตูนี้ก็ร้านอลูมิเนียมสระแก้วให้มา <laughs> ไม่ใช่อลูมิเนียมวัง วังน้ำเย็นให้มาประตูหน้าต่าง ประตูสวยเลย เนี่ยตอนนี้ก็รอเนี่ยจะรับมอบเนี่ยรอเนี่ยอยู่
อ่าใครแล้ว เอาแล้วกุญแจอยู่ไหน
อืม สีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองในหลวงสีฟ้าราชินี
ไฟฟ้านี่ก็กรมไฟฟ้าที่ไฟฟ้าบริจาคช่วย
ไฟฟ้าเขาเขาจัดให้มาไฟฟ้าเนี่ย การไฟฟ้าวัฒนาให้จัดมา
แล้วก็ไปหางบ
ปิดเลยลูก
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดปิด ปิดประตู ปิดเบาๆช้าๆที่เหรอ
นั่นน่ะนอนนอนอยู่ไม่รู้ใครมานั่งตรงหัวบันไดอ่ะมาเล่าให้ครูฟังอ่ะครูเลยทนไม่ได้เลย
เออเดินเข้าไปเดินเข้าไป เดินไปถึงบันไดนี่แหละ
อ่านี่พ่ออ่า
ครูเขานิ่งเฉยเขาก็ต้องช่วยลูกศิษย์
ผมไม่เคยออกมาเลย
อันนี้คุณแนทเหนื่อยเป็นลม
เป็นลมปวดหัวน้ำ
เครียด
เออ แล้วเขามาทำนานไหมครับ
เขามาเฮ็ดโดนบอ
แกหูไม่ค่อยดีต้องพูด
แกหูไม่ดีจำไม่ค่อยได้ด้วย
สองใหญ่สามใหญ่
อืม
ไก่กับพวกเนี่ยจะไปหามาให้เลี้ยง
แต่ของแกของแกก็มีอยู่ก่อนนะ ไม่ใช่คุณได้ซื้ออย่างเดียวนะ
อ่า ดีใจไหมครับที่จะได้บ้านหลังใหม่
ค่ะ
อืม หลังจากนี้จะทำไงอะลูก
ตั้งใจเรียนให้จบไง
ตั้งใจเรียนให้จบค่ะ
ครับ โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
เป็นครูค่ะ
เป็นครูนะฮะ